ข้อแตกต่างของ GPNE R3 และ GPNE R4 ขนาดของ GPNE R3 จะมีขนาดที่เล็กกว่า GPNE R4 ตัวพัดลมของ GPNE R3 และ R4 จะมีขนาดที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย แต่ที่เห็นได้ชัดคือจำนวนใบพัดระบายความร้อนของ GPNE R3 จะมีจำนวนอยู่ที่ 5 ใบพัด แต่ GPNE R4 จะมีจำนวนอยู่ที่ 7 ใบพัด พัดลมทั้ง 2 ตัวนี้จะมีกำลังไฟอยู่ที่ 12 โวลต์ ตัว GPNE R3 และ R4 สามารถทนได้ทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะร้อน หนาวติดลบ GPNE ก็ยังสามารถใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ชิปของ GPNE R3 และ GPNE R4 จะเป็น Lextar Chip ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น ขนาดของแผงวงจรของ R3 และ R4 จะไม่ได้มีขนาดที่แตกต่างกันมาก ไดรเวอร์ของ GPNE R3 และ R4 ยังสามารถรองรับวงจร CAN bus ได้อีกด้วย จำนวนสายไฟของ GPNE R3 และ R4 จะมีจำนวน 6 เส้นเท่ากัน แต่จำนวนสายสัญญาณของ GPNE R3 จะมีอยู่ที่ 2 เส้น ส่วนตัว R4 จะมีอยู่ที่ 3 เส้น กำลังวัตต์ของ GPNE R3 จะอยู่ที่ 35 วัตต์ ส่วนตัว GPNE R4 จะมีกำลังวัตต์อยู่ที่ 55 วัตต์ ค่าลูเมนของ GPNE R3 จะอยู่ที่ 11,600 ลูเมน ส่วน GPNE R4 จะมีค่าลูเมนอยู่ที่ 20,000 ลูเมน วัสดุเป็นอลูมิเนียม 100% อายุการใช้งานมากกว่า 30,000 ชั่วโมง พัดลมหมุนอยู่ที่ 9,000 รอบต่อนาที แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกความสว่างแบบไหน ทั้งสองตัวนี้จะให้ความสว่างมากกว่าไฟเดิมของท่านถึง 6 เท่าอย่างแน่นอน ใครที่อยากมีไฟหน้าสว่าง ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางแบบนี้ ติดต่อเรามาได้เลย